สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มีทรัพย์ฝากทุกท่านกด Like กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องไว้ด้วยนะครับ นายกคนต่อไปคือใครดวงเมืองปี 2566 ด้วยหมอลักษณ์ เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่า นายกคนต่อไปคือใครด้วยหมอลักษณ์ เรขานิเทศได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใครในรายการสามแซ่บ คำทำนายดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์ เรขานิเทศนายกคือใคร มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุนไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดีใครเป็นนายกก็ดีด้วยสภาวะเศรษฐกิจการกินการใช้การลงทุน เปิดดวงประเทศเปิดดวงเมืองต้องเลิกป่วยใจคิดหาธรรมอย่าหมดแรงอ่อนกำลังอย่าจมกับสิ่งเดิมๆวันที่ดาวพฤหัสย้ายสามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์เช่นวัดไตรมิตรวัดไก่เตี้ยวัดเจ้าอามวัดพระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติความแปรปรวนเรื่องของอากาศมีมาแน่นอนเพราะราหูทับชะตาหมอลักษณ์ฟันธงราศีที่ในช่วงนี้ดีสุดขั้วชั่วสุดขีดบุญห้ามขาด กลับมาแล้วกับคำทำนายของหมอลักษณ์ฟันธงในรายการศึก 12 ราศี มาฟังกันเลยครับสรุปมาให้แล้วด้วยหมอลักษณ์ เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ดีสุดขั้วชั่วสุดขีดผ่านทางรายการ 12 ราศีฟันธง ราศีที่จะมีเกณฑ์เป็นดั่งคำทำนายได้แก่ราศีพฤษภ เกิดระหว่าง 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนในช่วงนี้ดีสุดขั้วชั่วสุดขีดนับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาดาวมฤตยูโคจรเข้าทับเรือนชะตา มันคือจุดแปรปรวนเปลี่ยนแปลงดีร้ายดีชั่วสลับสับเปลี่ยนชาวลัคนาราศีพฤษภ จึงต้องตั้งสติตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 เป็นจุดที่ประมาทไม่ได้ความประมาทในครั้งนี้และช่วงนี้จะมีปัญหาสิ่งใดที่เคยไว้ใจสิ่งใดที่เคยทำไปแล้วเคยเกิดก็ไม่แน่ว่าจะเกิดไม่แน่ว่าจะมีไม่แน่ว่าจะเป็น ถ้ามันเป็นดีสุดขั้วก็จากเหตุปัจจัยว่าคิดดีพูดดีทำดีสุดกำลังบุญอย่าขาด จากนี้ไป 7 ปีเลยนะต้องระวัง ของมูตัวช่วยเสริมเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี พระราหูทรงครุฑ หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่มีเกณฑ์ได้พบรักต่างแดน คือราศีอะไร โหรฟันธง ลักษณ์เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์พบรักต่างแดน ผ่านทางรายการศึก 12 ราศีฟันธง กลับมาแล้วกับคำทำนายดวงชะตา ทุกวันอาทิตย์ รายการศึก 12 ราศีหากใครพลาด มาฟังทางนี้เลยครับ สรุปมาให้แล้ว โดยหมอลักษณ์เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์พบรักต่างแดน ได้แก่ราศีตุลเกิดระหว่าง 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ในช่วงนี้ พบรักต่างแดน คำว่าพบรักต่างแดน ตีความได้หลายความหมาย แปลว่าคู่รักก็ได้ หุ้นส่วนก็ได้ ต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ แต่ยังไม่ได้สรุปนะว่า คือคู่แท้ คู่แท้จะต้องเรียนรู้กันไปเอง 1. ใครโสดอาจจะแปลว่าไปเรียนแล้วเจอกัน ไปเที่ยวแล้วเจอกัน 2. อาจจะแปลว่าเรื่องของการติดต่อสื่อสาร สื่อโซเชียล แต่นี้นะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ดูใจ อย่าเพิ่งหลงนะ อันตราย 3. เรื่องของหุ้นอาจจะมีการทำเรื่องของงานในต่างถิ่นต่างแดน ธุรกรรมธุรกิจกับต่างชาติต่างภาษา ง่ายเลยอันนี้นะก็คือพบรัก แต่เป็นรักในเชิงธุรกิจ คือต้องมีเอกสารสัญญาติดต่อสื่อสาร แล้วก็ต้องมีไมตรีจิต มีความจริงใจต่อกันไปไหว้พระแม่ลักษมี ราศีที่เจอวิบากกรรมพฤษภาคมนี้ หมอลักษณ์เตือนหนักมาก ไปไหนต้องระวัง หมอลักษณ์ราชสีห์เตือนหนึ่งราศีที่เจอวิบากกรรมในเดือนพฤษภาคม 2566 กรรมเป็นเคราะห์ที่ติดตามมาอย่างนี้ไม่พ้น ออกเดินทางตอนกลางคืนต้องระวัง แต่สำหรับคนที่ทำบุญสุนทานเป็นประจำอยู่แล้ว อาจจะรอดพ้นวิบากกรรมพวกนี้ไปได้ ราศีเจอวิบากกรรม คือราศีกัน 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ราศีกันมีคนมาหลอกลวงทำเหมือนรักแต่ไม่รัก แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง บางรายหลงเชื่อ มีการสูญเสียสูญสิ้น เป็นวิบากกรรมต้องระวัง การไปไหนมาไหนตอนกลางคืน ต้องระวังตัวไป1 ปี ทำพอตัวพอเพียงในเรื่องของการงาน อย่าประชดน้อยใจลาออก เดือนพฤษภาคมมีโอกาสได้สิ่งดีๆ ขอให้ขยันขยัน สุดกำลัง การงานโคจร เล็งชะตา ใช้โอกาสนี้จะดี การเรียนมีปัญหาอยู่บ้าง การเข้าหาครูบาอาจารย์ อ่อนน้อมถ่อมตน คือวิธีแก้ การงานจะมีข้อผิดพลาด เอกสารสัญญา การจดทะเบียนต่างๆ ต้องตรวจสอบให้ดี ต้องระวังกรรมมีเคราะห์ แต่คนที่บุญรักษา บุญจะช่วยหนุนนำ จะไม่น่ากลัว เพียงแต่ต้องรอบคอบ การเงินมีโอกาสได้มากประสบความสำเร็จ ดาวการเงินส่งผลให้ได้ จากการงานโดยตรง จะมีโอกาสมีโชคลาภ มีความอุดมสมบูรณ์ เรื่องโดดเด่นเดือนพฤษภาคมของคุณก็คือ การเงินเพียงเรื่องเดียวฟันธง วิธีแก้ไม่เดินทางในยามวิกาลและการอ่อนน้อมถ่อมตนสำคัญมากที่สุด นั่งสมาธิสวดมนต์บำเพ็ญภาวนาจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ต้องระวังศัตรูจ้องจะอาฆาตคุณอยู่ โหรฟันธง ลักษณ์เลขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ให้ระวังศัตรูคู่อาฆาตผ่านรายการ 12 ราศี กลับมาแล้วกับคำทำนายดวงชะตา ทุกวันอาทิตย์รายการศึก 12 ราศีหากใครพลาดวันนี้ ไบรท์ทีวีสรุปมาให้แล้ว ด้วยหมอลักษณ์เลขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง 2566 ราศีที่ในช่วงนี้ให้ระวังศัตรู ราศีพิจิก เกิดระหว่าง 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ในช่วงนี้ศัตรูอาฆาต คนเคยเป็นมิตรสนิทกันอยู่ใกล้เป็นศัตรู คนเคยเข้าใจ ไม่เข้าใจเราต้องอุเบกขานิ่งดังนั้น แนะนำว่าศัตรูที่เป็นดวงวิญญาณ เราก็ทำบุญกรวดน้ำให้เขาด้วยสำนึกของเรา และที่สำคัญก็คือช่วงนี้ระวังปากเราเผลอพูดอะไรไม่ได้คิด แต่มันทำให้เกิดความบาดหมาง เพราะเขานั้นไม่ได้อยู่ในอารมณ์ปกติที่จะฟังเราด้วยคำแบบนี้ บางทีหน้าตาเราผิดระเบียบต่อความรู้สึกเขาก็มี เพราะฉะนั้นน่ะ ช่วงนี้สงบเสงี่ยมเจียมตัว บวกจากนี้ไปสัก2 เดือนระมัดระวังดังที่ว่าแล้วจะพ้นเหตุพ้นภัย ราศีรวยสุด ตกตำแหน่งราชาโชค หลังดาวพฤหัสบดีย้าย หมอลักษณ์เผย ดวงดีเป็นของคุณ หมอลักษณ์ราชสีห์เผย ดวงสองราศีรวยมาก รวยที่สุด ดาวพฤหัสบดีย้าย ให้ตำแหน่งราชาโชค จากนี้พบเจอสิ่งดี และอีกหนึ่งราศีต้องเตือนหัวร้อนจะเป็นภัย อย่าทำอะไรที่ขาดสติ เช็คดวง ราศีเมษ ราศีเดียวกับดวงเมือง ประมาณ 3-4 ปี ดวงเมืองจะเป็นอย่างไร คนราศีเมษก็จะเป็นอย่างนั้น อะไรก็ตามที่ร้ายที่สุด มันกำลังจะเปลี่ยนเป็นดี ดวงของคุณจะโชคดี และเลขมงคลที่ได้คือเลข 5 ดาวพฤหัสบดี และราหูคือเลข 8 ดาวพฤหัสบดีย้ายมาให้โชคกับคนราศีเมษแล้ว อย่างไรก็ดีตกราชาโชคให้รีบลุกลงมือทำ มีเกณฑ์สำเร็จและรวยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามต้องเตือนราศี มีเกณฑ์หัวร้อนขาดสติไม่ดี จะนำทุกข์มาอยู่กับตัวเอง หมอลักษณ์แนะวิธีแก้ ราศีสิงห์มันเกิดขึ้นได้กับทุกราศี แต่กับราศีสิงห์มันจะอยู่กับคุณไปจนถึง 2 ปีครึ่ง คำเตือนสำหรับคนโสดคือให้โสดต่อไป เพราะจะมีความสุขแค่แป๊บเดียว มีแล้วปวดหัว อย่าเปิดใจเลยจะดีกว่า ความทุกข์จะมีอยู่อีกยาวไกล ต้องระวังอย่าให้ตัวเองนั้นขาดสติ อย่าปล่อยให้อารมณ์ร้อน อย่าอารมณ์แปรปรวน อย่าเอาอารมณ์ของคนมากมาย ทำให้ตัวเองนั้น จิตเสีย หยุดการฟังสิ่งไม่ดี หรือเรื่องส่อเสียด เรื่องหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดโกหก จะพ้นภัย ปิดทุกการรับรู้ จะทำให้ผ่านเรื่องตรงนี้ไปได้นั่นเอง